ช่วงนี้ ในช่วง เทศกาลวันสงกรานต์ ปีสองห้าหกเจ็ด คนทั้งหลายก็ส่วนมากก็ไปเล่นสงกรานต์กัน โดยเฉพาะในเมืองคนเยอะ กรุงเทพ พอไปเดินตามถนนกันเต็มหมดเลยมันก็ประท้วงเต็มถนนกันแออัดไปหมด แต่เรามองก็ เหมือนกับเขาออกไป แสวงหาความสุข ต่างคนต่างออกไปที่ถนนไปสาดน้ำ ก็คิดว่าความสุขมันจะอยู่ที่ถนนที่การสาดน้ำ ก็ไปเล่นกันต่างคนต่างไปแสวงหาความสุข ทางโลกเขาก็คิดได้เท่านั้น เพราะว่า ชีวิตครอบครัวการงานอะไรต่างๆมันมีความกลุ้ม เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อกลุ้มอกกลุ้มใจออกไปเล่นสงกรานต์ อารมณ์มันก็เปลี่ยน มันเปลี่ยน ไปเล่นสนุกสนานมันก็ลืมเรื่องกลุ้มเรื่องทุกข์ ทุกข์มันก็ลดลง ชาวโลกก็เข้าใจว่าตัวเอง ได้รับความสุข ที่จริงมันลืมเรื่องกลุ้มๆไปชั่วคราวหนึ่งแล้วก็ ความทุกข์มันลดลงเฉยๆมันก็ยังไม่หายทุกข์ แต่ก็ยังดีอยู่มีเครื่องระบายออก ถ้าชาวโลก เขาไม่ทำอย่างนั้น มันก็ไม่มีที่ระบายทุกข์นะก็จะเป็นทุกข์มากนะอาจจะเป็นบ้าก็ได้ ที่จริงแล้วนี่ถ้า นักปฏิบัติธรรมอย่างพวกเราเนี่ยรู้สึกตัวขึ้นมาจะเห็นเลยว่า ทุกครั้งที่มันคิดนะทุกข์หมดแหละ เพราะคิดในพื้นฐานของกิเลส ทุกข์ที่มนุษย์เป็นอยู่ที่มันทุกข์ทุกข์อยู่ก็มี ไฟสามกองที่เผาอยู่ ราคะคินาไฟคือราคะ โทสะคินาไฟคือโทสะโมหะคินาไฟคือโมหะ ถ้ามีไฟสามกองเผาอยู่ ถึงจะไปเล่นสงกรานต์มันก็ไม่สุขนะ ต่อให้ไปนอนแช่น้ำอยู่ก็ไม่สุข เพราะว่าภายในมัน ถูกเผา ไฟราคะนี่ไม่ก็เห็นกันหรอกชาวโลกเพราะว่าไม่มีเนกขัมมะ แต่ไฟโทสะนี่เห็นง่าย ไฟโมหะนี่ก็บางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ มันร้อนก็เลยไปรดน้ำกัน ถึงรดน้ำมันก็ไม่เย็นนะถ้าใจมันยังโกรธอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเย็นอยากสุขจริงๆอ่ะ ดับความโกรธนั่นแหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ โกทังคตวาสุขังเสติ ฆ่าความโกรธได้ ย่อมอยู่เป็นสุข โกทังคตวาสุขังเสติ ฆ่าความโกรธได้ ย่อมอยู่เป็นสุขอันนี้จริง พวกเราก็คงจะมองออกใช่ไหม โกรธมาเป็นทุกข์ไหม มันทุกข์นะ โกรธแรงก็ทุกข์แรงโกรธน้อยก็ทุกข์น้อย ขัดเคืองก็ทุกข์ โกรธคนอื่นก็ทุกข์ โกรธตัวเองยังทุกข์เลยไม่ถูกใจตัวเองทำอะไรไม่ถูกใจ โกรธดินฟ้าอากาศก็ทุกข์ ถ้าเราไม่ดับไฟโทสะทุกข์ก็ไม่ดับ อันสงกรานต์เนี่ยดับไฟโทสะด้วยจึงจะสุขจริง บางคนเอาไปสาดน้ำกัน ทะเลาะเบาะแว้งเกิดโทสะทุกข์มากกว่าเดิมอีก มีเรื่องกันขึ้นลงขึ้นศาลก็ทุกข์ไปบางคนทุกข์ตลอดชีวิต พาครอบครัวทุกข์ไปด้วย นะ อันพวกเรา ชาววัดนะนักปฏิบัติธรรม เราไม่ได้ไปเล่นกับเขาหรอกเพราะเราก็เห็นอยู่ไม่ได้ดับทุกข์อะไรเลย เป็นเรื่องของความหลง เท่านั้นเอง นั่งอยู่เฉยๆดูลมหายใจยังมีสุขกว่า ไปเดิน ตามถนนขี่รถตากแดดสาดน้ำสาดโคลนกัน เมื่อยล้า จิตใจมันก็เพื่อมอย่างนั้นมันไม่เป็นสุข มันทุกข์ อันนี้เรื่องของคนปฏิบัติธรรมนะแต่คนชาวโลกเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละเราเข้าใจเขา เขารับรู้ได้เท่านั้นเขาก็ทำได้เท่านั้นบริหารตัวเองได้เท่านั้น ไปเล่นแล้วก็สุขไปพักหนึ่งก็กลับมาสู้ชีวิตต่อ เขาต้องใช้อย่างนั้นเพราะเขาปฏิบัติธรรมไม่เป็น ถึงพวกเรา ไม่ ไปมีเรื่องอะไรกับใครอะไรยังไง แต่ถ้าเราดับกิเลสไม่ได้มันยังทุกข์เหมือนกันนะเราต้องมองกันภายในด้วย เพราะว่าไฟคือโทสะเนี่ยแต่จะพูดตัวนี้ก็พอแล้วแหละ ถ้าจะพูดสามกองมัน จะใช้เวลานาน โทสะถ้ามันเกิดขึ้นมันร้อนนะให้เราสังเกต ร้อนแน่น อึดอัด เป็นแห้งผากในใจนั่นแหละ เป็นทุกข์เพราะนั้นโกรธไม่ดีเลยโกรธมาตัวเองเป็นทุกข์ ถ้าก็เห็นตัวนี้นะมันจะไม่จะโกรธและจะเจริญเมตตาได้ง่ายมาก มันจะไม่ไปโกรธใครหรอกเพราะโกรธเขายิ่งโกรธยิ่งทุกข์บางทีเขาจะไม่รู้เรื่องเราทุกข์ก่อนแล้ว เกือบตาย มันมองให้เห็นเวลามันโกรธมันทุกข์มันทุกข์หรือมันสุข เห็นว่ามันทุกข์ แล้วโทษมันก็เยอะด้วย ขณะโกรธมาเนี่ยศีลไม่มีนะ สมาธิไม่มีปัญญาไม่มีกุศลไม่มีเลย เหมือนกับไฟไหม้ป่านะ ดำเมี่ยมเลย แห้งผากเลยจิตใจมีแต่อกุศลเผาลนอยู่ จิตชนิดนี้นี่ไม่ดีตกนรก ถ้าโกรธบ่อยๆก็สั่งสมไปนรกอีก ไฟโทสะนั้นมันร้ายนะ ถ้าใครดับไม่ได้คนนั้นก็ทุกข์ตลอดชีวิตแล้วก็การปฏิบัติธรรมไม่เจริญ เพราะว่าโทสะมันเป็นพยาบาท นิวรณ์ นิวรณ์ห้าแล้วก็รู้อยู่แล้ว หนึ่งกามฉันทะสองพยาบาท สามถีนมิทะ สี่อุทธัจจะกุกุจจะและห้าวิจิจฉาเนี่ย ห้าตัวแต่ตัวหนึ่งถ้ามีในใจนะมันจะกั้น กั้นไม่ให้กุศลเกิดขึ้นใจเรามันจะรับได้เพียงสภาวะเดียวถ้ากุศลเกิดอกุศลดับ ถ้าอกุศลเกิดกุศลดับ อย่างเช่นความโกรธถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยกุศลแม้แต่น้อยหนึ่งก็ไม่มีเห็นไหม บางทีเราทำความเพียรมาหลายปีโกรธมาแต่เราหายเกลี้ยงเลย แล้วว่าขาดทุนมาก แล้วก็ขณะโกรธอยู่ถ้าไม่หายโกรธบำเพ็ญอะไรก็ไม่เกิดขึ้น ถ้าเปรียบเหมือนกับเราดินน้ำมันใส่ไปในแก้ว พอนี้มีน้ำมันใส่ใส่แก้วจนเต็ม ดินน้ำมัน เปรียบเหมือนความโกรธ ถ้าดินน้ำมันเต็มอยู่ก็เหมือนกับจิตใจที่มีความโกรธอยู่ แก้วที่เต็มไปด้วยดินน้ำมันเทน้ำไม่ลง จิตที่มีโทสะศีลก็ไม่มีสติก็ไม่มีสมาธิก็มีปัญญาก็ไม่มีหมดไปเลย ว่าเลยมีหายจ้อย อันบางคนบำเพ็ญภาวนาไม่ได้ก็เพราะว่า ตัวเนี้ยมันเป็นพื้นอยู่ในใจมันไม่เคยห่างหายจากใจ เมื่อมันเป็นพื้นอยู่เหมือนกับมีดินน้ำมันเต็มแก้วนั่นแหละถ้าเรามีตัวนี้อยู่ในใจเนี่ย เจริญสติก็ไม่เกิดสมาธิก็ไม่เกิดปัญญาก็ไม่เกิด ก็เรียกว่าอาภัพ เป็นผู้อาภัพไม่เจริญมันตาลยอดด้วน ถ้าไม่ละออกเป็นไปไม่ได้ที่จะเจริญขึ้น เนี่ยเราเห็นโทษของมันอย่างนั้น โทสะเนี่ยมันมีโทษมาก เราเห็นง่าย ส่วนมากนะปฏิบัติธรรมที่ดีก็เห็นหมดแหละความโกรธเป็นทุกข์ อยากจะละด้วย อาจารย์เจ้าขาทำไมหนูเกิดโกรธอยู่ตั้งวันหนึ่งไม่หาย เป็นปีแล้วก็ไม่หาย ที่จริงก็ไม่เข้าใจ ถ้าเรา มีจิตตั้งมั่น รู้สึกตัวมีสัมปชัญญะมีสติ ตอนที่จิตว่างเราจะเห็นว่ามันเป็นสุข พอโกรธมาเป็นทุกข์เราเห็นเลยโอ้ ไอ้โกรธเนี่ยไม่ได้เกิดง่ายๆนะเนี่ย ความโกรธความทุกข์เป็นผล ส่วนสมุทัยก็คือความคิดนั่นแหละ เขาเรียกว่าพยาบาทวิตก มันคิดเรื่องไม่ดีของคนอื่นก่อน ไปตัดสินในค่าเพ่งโทษเขา ความโกรธจึงเกิดขึ้นได้ เพราะมันต้องคิดก่อนนะถ้าไม่คิดมันไม่โกรธนะไปดูดีๆ มันคิดนิดนึงก่อนบางทีประโยคสองประโยคก็โกรธแล้วบ่นให้เขาในใจนั่นแหละ หรือบางทีมันก็อาศัยสัญญาเก่าๆ ที่เราเคยทะเลาะเบาะแว้งกับเขามาไม่ชอบเขามา จำไว้ว่าคนนี้ไม่ดีน่าเกลียดน่าชัง มันจำบันทึกเป็นสัญญาไปแล้วพออารมณ์มากระทบสัญญานี่ก็ปรุงเป็นสังขารก็โกรธขึ้นมา ถ้าเรามีสติความโกรธมันละไม่ยาก โกรธปุ๊บรู้มันดับ แต่ความโกรธเนี่ยมันดับแล้วมันจะมาอีกทุกอารมณ์นั่นแหละมาอีกเรารู้ทันก็ดับ มาอีกสติรู้ทันมันก็ดับส่วนมากก็ไม่เกินเจ็ดครั้งหรือสิบครั้งก็จะหายไป แต่คนสติอ่อนนี่โกรธมาปุ๊บรู้รู้ว่าโกรธ แล้วมันก็ดับแล้วก็โกรธอีก คือมันไปหยิบอารมณ์มาปรุงใหม่ ปรุงจบแล้วก็หยิบอารมณ์มาปรุงใหม่ ก็โกรธอย่างนั้นแหละแล้วก็หยิบอารมณ์มาปรุงใหม่นั่นแหละ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง ถามว่าทำไมถึงหายโกรธไม่ได้ เพราะมันปรุงอยู่ตลอดแล้วทำยังไงมันจะไม่ยากแล้วไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดเรื่องคนอื่นไม่ดีนะตัดอารมณ์นั้นไปมันก็ไม่โกรธแล้วนะ ถ้าเราตัดความคิดได้ มันยังไม่โกรธหรอก แค่มันจิตมันเคลื่อนไปจะคิดเรารู้ทันมันก็โกรธขึ้นไม่ได้แล้ว ส่วนมากสติมันช้า ถ้าคนสติไวนะจิตเคลื่อนปั๊บไปเกาะอารมณ์เนี่ยยังไม่ มันยังไม่หมายเลยว่าเป็นเรื่องอะไร <coughs> สัญญายังไม่ลงยังไม่เกิดสัญญาขึ้นเลย เคลื่อนปุ๊บรู้ดับเคลื่อนปุ๊บรู้ดับมันจะโกรธไม่ได้เลย อย่าว่าแต่โกรธไม่ได้ราคะก็เกิดไม่ได้โทสะก็เกิดไม่ได้โมหะก็เกิดไม่ได้ ถ้าเราเห็นอย่างนี้นี่ เมื่อจิตมันคิดรู้ มันก็ดับก็แล้ว จิตก็กลับมารู้ตื่นเบิกบานตั้งมั่น ถ้าเราไม่ตามความคิดไปรู้ดับรู้ดับอยู่จิตตั้งมั่นบ่อยๆจิตก็จะมีพลังทรงพลัง กลายเป็นสมาธิขึ้นมา พยาบาทพวกนี้ก็เข้าใกล้ไม่ได้ ก็ออกจากพยาบาทออกจากความโกรธได้ก็อยู่เป็นสุข ถ้าคนมีสติมันทำได้แต่ตัวนี้มันไม่ทำง่ายๆในพันคนจะทำได้คนหนึ่งก็ยังยากในตัวเนี้ย ส่วนมากมันขาดสติ นั่งอยู่ก็คิดถึงคนอื่นแล้วก็โกรธให้เขา ก็อาจจะรู้สึกตัวจนตัวเองโกรธจนเหงื่อไหลไขย้อยจนเป็นทุกข์แล้วสังเกตไหม โอ้ยโกรธจน สี่ห้านาทีเราจนตัวเองเมื่อยหมดแล้ว พอรู้ว่าโกรธนี่ว่า ก็เท่านั้นแหละได้สติตอนนั้นแหละ จากนั้นก็โกรธต่อไปอีก ห้านาทีสิบนาทีครึ่งชั่วโมงอ้าวโกรธนี่ว่า ได้สติมานิดนึงแหละจากนั้นก็โกรธอีก เนี่ยพวกนี้มันจะออกจากความโกรธไม่ได้เลยเพราะสติมันอ่อน อยากจะออกนะแต่ออกไม่ได้เพราะสติมันไม่ทัน ถ้าสติไม่ทันทำยังไงเราก็ถอยลงมาที่สมถะ คือการเจริญพรหมวิหารสี่ อาจารย์เจริญพรหมวิหารสี่อาจารย์ได้แสดงไปแล้วในเมตตาเจโตวิมุตติตามหลักอ่ะ ไปฟังเอาใน ยูทูบ มีขั้นตอนหนึ่งพิจารณาโทษของความโกรธ และเห็นประโยชน์ของเมตตา สองแผ่เมตตาตัวเอง สามแผ่คนที่เรารักจนจิตใจเราตั้งมั่นขึ้นมา ดับโทสะได้แล้ว สี่แผ่คนที่รักมาก ห้าแผ่ให้บุคคลผู้เป็นกลางๆและหกคู่เวร สุดท้ายก็แผ่เป็นอปมัญญา พรหมวิหารไปในทิศก็ได้ ทั้งสิบทิศนั่นแหละ นั่นเป็นหลักเราไปฟังเอา ถ้าใครดูจิตได้โกรธมารู้โกรธมารู้มันก็โกรธต่อไม่ได้จบเลย ถ้าใครส่วนมากมันทำไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยพันคนจะทำได้แต่คนหนึ่งก็ยากอาจารย์ดูมาเนี่ย ถ้าทำไม่ได้เราก็ถอยเราไปที่สมถะมาแผ่เมตตา หรือหาเหตุผลมาลบล้างมันว่าไปโกรธเขาทำไม นึกถึงบุญคุณเขา นึกถึงความดีเขา มันก็คลายนะหรือบางทีก็นึกถึงว่าถ้าเราเป็นเขาจะทำยังไง โอ้ถ้าเราเป็นเขาก็อาจจะโกรธเหมือนเขานั่นแหละ นี่ก็ได้ หรือเพียงว่าเออจะไปเอาอะไรกับเขา เขาก็คนธรรมดา ไม่ใช่ว่าคนดีดีอะไรไม่ใช่ว่าคนมีสติสตัง เขาก็เต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลง บางทีเขาก็โลภจนน่าเกลียดบางทีก็โกรธโดยไม่มีเหตุผลบางทีก็หลง มันก็เป็นอย่างนั้นแหละมนุษย์นะ ถ้าจะไปโกรธเขาก็ต้องโกรธคนเกือบทั้งโลกแล้วเพราะคนส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น เราก็ค่อยๆปลงหาที่วางแต่ถ้าคนมันจะมีที่วางใจไม่เหมือนกัน บางคนมันไม่โกรธเขาทั้งโลกแต่โกรธอยู่คนหนึ่งสองคน <laughs> ก็ต้องหามุมแก้มาได้นะมันเป็นไปติดตรงไหน มันไปติดล็อกตรงไหนทำไมไปติดอยู่คนเดียวสองคนนั่นนะ ต้องหาวิธี นี่เราใช้แก้ด้วยเหตุด้วยผลว่าใจเป็นสมถะ อาจารย์นึกกล่าวว่าในสงกรานต์เนี่ย ถ้าใครจะมีความสุข ดับไปโทสะในสุขจริง แล้วเราจะเห็นว่าเออเมตตาเนี่ยมันสุขจริงนะรักคนนี้ก็สุข รักใครก็สุขหมดเลยรักสัตว์สาวาสิ่ง แม้ธรรมชาติแล้วก็รักแม้ธรรมชาติ รักทุกคนหันไปไหนก็มีความสุขหมดเลย มันต่างจากโทสะนะ เห็นหน้ากันนี่ ทุกข์มาทันที อันนั้นในสงกรานต์เนี่ยอย่าไปดับเฉพาะไฟ คือความร้อนในร่างกาย ถ้าเราต้องการความเย็นของใจความสุขของใจก็ดับไฟโทสะนี่แหละตัวเนี้ย ใครดับได้เราอยู่เป็นสุขแน่นอน ถ้าดับไม่ได้เป็นใครก็ต้องทุกข์ ต่อให้รวยมีเป็นเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลกมีเงินเป็นแสนแสนล้านหรือล้านล้านล้านก็ตาม ธรรมะเศรษฐีคนนั้นโกรธก็ทุกข์นะ ต่อให้อยู่ในคฤหาสน์มันก็ทุกข์ อยู่กับเมียสวยๆสามีหล่อๆมันก็ทุกข์ มันจะไปดำน้ำอยู่มันก็ทุกข์มันจะ ขี่ยานอวกาศไปอยู่ดวงจันทร์มันก็ทุกข์เพราะมันโกรธ <coughs> เพราะนั้นไม่ใช่ว่ารวยแล้วมัน จะรับประกันไว้ว่าจะมีความสุขนะ ถ้ามีกิเลสนะทุกข์หมดแหละ อันพวกเราถึง จะไม่มีเงินมากเหมือนเขา มีแค่ปัจจัยสี่บำรุงไปเนี่ยถ้าเราไม่โกรธเนี่ยสุขแน่นอน มีความสุขกับคนรวยอีก ไม่ต้องไปเที่ยวให้เสียเงินก็มีความสุข ไอ้เที่ยวนะมันก็ไม่สุขหรอกมันคนมันหลง นี่ไปดูหนังก็บอกเป็นสุข มันจะสุขได้ไงแล้วก็ดูใจสิจิตที่มันเต็มไปด้วย ความ ฟุ้งซ่าน ขณะดูหนังจิต กระโดดโลดเต้นไปตามเรื่องบางทีก็เสียใจกับหนังบางทีก็ ร้องไห้บางทีก็โกรธบางทีก็เศร้า บางคนดูหนังออกมาน้ำตายังซึมอยู่ ไม่รู้มันสุขตรงไหน ยังมันมองกันไม่ออกเลยนะ จิตที่กระโดดโลดเต้นไปตามอารมณ์มันจะสุขตรงไหนเรา เรานั่งเฉยๆดูลมหายใจนั่นก็สุขแล้ว เดินจงกรมนั่นก็สุขแล้วเจ้าเห็นว่าจ้างให้ไปดูหนังแล้วก็ไม่ไปดูฟรีก็ไม่ไปเพราะมันทุกข์ จะมาเชิญเราไปเล่นสงกรานต์เนี่ยก็ไม่ไปเลย แม้แต่ดาราดังๆระดับโลกใครก็ตามหน่อย ให้เราไปนั่งหน้าเวทีฟรีเชิญไปแล้วก็ไม่ไปหรอก ก็รู้แล้วมันทุกข์ไปแล้วเนี่ยจะไปดูมันทำไม เฉพาะอารมณ์มากระทบในใจเรามันก็ทุกข์พอแรงแล้วใช่ไหมมันก็เยอะมากมายแล้ว ทำไมต้องไปรับอารมณ์ภายนอกทางตาทางหู ไปนั่งดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ดาราดังไปรับอารมณ์เข้ามา ไอ้ในใจมันทุกข์พอแรงยังจะไปรับเพิ่มมาไหม ดูกันออกเนาะอ่า อันเราเป็นลูกศิษย์พระเจ้านี่ ไม่ธรรมดานะ ถ้าคนไม่มีปัญญานี่ ฟังธรรมะของพระเจ้าไม่รู้เรื่อง เราระดับ ปัญญาชนอีกหน่อยจะจะก้าวสู่อริยชน ให้มีปัญญาในการใช้ชีวิต โกทังคตวาสุขังเสติฆ่าความโกรธได้ย่อมจะเป็นสุขเนี่ยสำคัญ ลองดูนะ ใครโทสะมากๆหนึ่งก็ ให้รู้ทัน มันคิดจะโกรธนะรู้ทันมันก็ดับ ก็จบเลยไม่มีอะไร ไม่มีภาษาอะไรเลยทำอะไรเราไม่ได้ แต่ตอนนี้มันทำยากนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องแผ่เมตตาอย่างอาจารย์ว่า มองในแง่ดีนึกถึงบุญคุณของเขานึกถึงโทษของความโกรธลงมาจนมันละออกไปได้ ทีนี้ไงมองไปไหนก็มีแต่ความสุขเห็นใครก็มีแต่ความสุขนั่นแหละ ชีวิตที่มีกำไรแล้ว ดีก็ไปนอน โกรธอัดอั้นเป็นทุกข์อยู่ เดินก็โกรธนั่งก็โกรธอะไรก็โกรธไปหมดทุกข์ไปทั้งหมด ตายไปเป็นนรกอีก อากาศมันจะร้อนแต่ถ้าใจเราเย็นมันก็มีปัญหานะ ใจที่ไม่มีโทสะมันเย็น เมื่อเราดับไฟโทสะได้แล้วต่อไปแล้วก็มากำจัดไฟราคะ เพราะส่วนมากเราต้องดับโทสะเนี่ยเพราะตัวนี้มันเป็นตัวแรงกับเพื่อน ราคะ ปุถุชนมองไม่ก็เห็นหรอกมันยังเพลินอยู่ก็เลยพูดว่าโทสะมันเนี่ย อืมดับไฟโทสะได้ก็จะเป็นสุข ไม่ต้องสาดน้ำก็สุข ขอให้ไฟในใจมันดับ อาจารย์หนึ่งกล่าวอันนี้ว่าโกทังคตวา สุขังเสตินี่พระเจ้าตรัสไว้ โกทังคตวาสุขังเสติ ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข